มี mindset ทางด้านบวกหรือ mindset ที่ดี สร้างรายได้ให้เราได้ยังไงนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ เราจะต้อง มี mindset ก่อนค่ะว่าฉันทำได้นะคะ สิ่งไหนที่เราทำไม่ได้หรือเรายังทำไม่เป็นเลยเนี่ย เราก็จะต้องไปเรียนรู้นะคะ ไปเรียนรู้ตาม Google หรือว่าตาม YouTube นะคะ ว่าเราสามารถที่จะทำได้พอเราเรียนรู้เสร็จนะคะ เราก็เอามาลงมือทำมันสามารถที่จะต่อยอดหรือว่าสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นในธุรกิจของเรานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่เราทำไม่ได้ให้เราไปเรียนรู้นะคะ และที่สำคัญค่ะ เราจะต้องขอบคุณตัวเองค่ะ ว่าฉันเป็นคนที่เก่งที่สุด ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด และ สิ่งนี้เองนะคะ จะทำให้คุณนะคะ มีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยการโปรแกรมจิตตัวเองค่ะว่าฉันทำได้ ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากที่สุด ใครคิดว่าทำได้แบบนี้นะคะ พิมพ์คอมเมนต์บอกครูนกยูงหน่อยค่ะ